สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะ วันนี้เราก็อยู่กับ PRlSON PUMP นะครับ เราจะไปเล่นกันโอเคครับ เราก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปฝึกสักพักหนึ่งนะครับ ก็ได้เงินมาเจ็ดร้อยแล้วก็ความแข็งแกร่งก็เจ็ดเจ็ด เดี๋ยวผมก็จะไปที่ไหนนะ ผมก็จะไปฝึกนะครับ ดูคนนี้ดิครับ โอ้โห ตั้งพันเลย พันปะวะพันสองอ๋อพันสองครับ โอเคครับ ผมก็จะไป โอเคครับ เราก็จะไปคณะกรรมาธิการกันนะครับ ตอนนี้ผมก็จะไปซื้อ โอเค ซื้ออะไรนะ ดู skin ก่อนแล้วกัน เงางามไม่มี skin คูณสองเพิ่มกล้ามเนื้อวิราคาก็แพงอยู่ คูณสองเพิ่มกล้ามเนื้อก็ยานี้เพิ่มกล้ามเนื้อความเร็วในการกิน เพิ่มกล้ามเนื้อได้รับการกินใช่ไหม ผมก็ดูไปเรื่อยๆเนาะว่าอันไหนมันซื้อได้อันไหนมันซื้อไม่ได้ เดี๋ยวผมก็ดูก่อนนะครับ โอเค โอเคครับ เราก็ตัดสินใจที่จะไม่ซื้ออะไรน่าจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวก็ไปแล้วโอเคครับ ตอนนี้ก็ผมจะไม่รู้ว่าจะทำยังไง อ๋อ ตอนนี้ก็เต็มแล้ว อัพศักยภาพตัวเองเป็นหนึ่งจุดสองห้านะครับ หุย เอากลายเป็นไอ้พ่อแห้งแรงน้อยเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ยังมีกล้ามอยู่เลยอะน้อง ถึงแม้ผมนั้นจะผอมแห้งแรงน้อยก็จริงนะครับ แต่ผมนั้นก็แข็งแกร่ง เท่าๆกับคนอื่นๆเลย เดี๋ยวผมจะไปสู้กับไอ้พวก เอ่อ อ่อนแอให้ดูนะครับ ตรงนู้น โอเคครับ ดูดูดูไว้ครับว่ากูแข็งแกร่งขนาดไหน เตะต่อยพวกมึงร้องไห้เลย ตุ้มเตะต่อยมาดิ มาดิ ไอ้บอสนี่ มาดิ ต่อยแตกเลย เอ้ย ไม่ตายวะ ตายยากจังวะแต่ชนะทุกคน แต่ชนะนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไป <coughs> ไปฝึกกล้ามเนื้อตรงนี้กันนะครับ ตรงกล้ามขา
Ela vira mortal, ela vira mortal, ela vira mortal, vira, vira mortal, ela vira mortal de bunda na
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ฝึกถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกด้านเลยครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ บางอันก็ร้อยเจ็ดบางอันร้อยหนึ่งร้อยห้านะบ้างนะ เดี๋ยวผมก็จะไปสู้กับไอ้พวกอ่อนแอก่อนเลยนะ เอ้ยไม่ใช่ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวไปสู้กับไอ้พวก ไอ้พวกแข็งแกร่งเลย ดูซิว่าเราจะแข็งแกร่งไหม เออ เราอาจจะสู้ได้ก็ได้นะครับ เออ ไอ้พวกนี้อาจจะไม่ขนามือเรานะ นี่ โอ้โห สบายสบายบอกเลย ไปแล้วตัวหนึ่งไปแล้วตัวหนึ่งเหลือมึงอะไอ้เหี้ยกูจะต่อยทุบทุบทุบ โห อย่างเยอะเลยเลือดนะมันอะโอ้โหเราชนะไอ้ผู้แข็งแกร่งได้แล้วนะครับนะ ตอนนี้นะครับเราก็จะไป ทำการ อะไรดีนะเดี๋ยวผมคิดก่อน ไป ไปทำการเลยนะเออ อัพศักยภาพตัวเองนะครับเป็นไอ้ ขี้ก้างเหมือนเดิม โอเคครับ ขี้ก้างอย่างผมอะบอกเลยก็สู้ไอ้พวกแข็งแกร่งได้ จะต่อสู้ให้เลยครับดูนะครับขี้ก้างอย่างผมอะ ต่อยไอ้เตะไอ้พวกนี้ร้องไห้หมดทุกคน เออ ถึงแม้ผมจะขี้ก้างแต่ผมก็แข็งแรงนะครับนะเออ ดูดูครับผมสูสีกับบอสมากเลย อุ้ยชนะแล้วโอ้เราชนะนะครับทุกคน โอเคครับตอนนี้ก็ เหลือแค่ ฝึกให้เป็น ขั้นที่สอง และทำการ เสริม energy ตัวเองนะครับนะ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ตัดไปตอนที่แข็งแกร่งเลยนะครับโอเค ตอนนี้ผมก็แข็งแกร่งมากแล้วนะครับนะแข็งแกร่งเหมือนใครสักคนหนึ่งอ่ะอืม โอเคครับตอนนี้ผมก็จะไปสู้กับอัสลาสเอออัสลาสมั้ง เออไม่ใช่อัสสลาสเอออัสสลาส โอเคครับผมก็จะสู้ตัวหนึ่งจัดการไปแล้วแล้วโอ้โหปิวไปนู่นเลย โอเคตัวที่สอง เหลือตัวที่สามกับบอสนะ เออวะสู้บอสไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไร ทุกคนก็ถือว่าเราพัฒนามาไกลมากแล้วนะตอนเนี้ย โอเคครับคือผมก็แบบ ไปซื้อยาบูทแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมาเยอะมากๆแล้ว โอเคครับตอนนี้ได้เวลารีกล้ามเนื้อเป็น
ไอ้ผอมแห้งแรงน้อยเหมือนเดิม โอเคครับผมก็เป็นขี้ก้างเหมือนเดิมแล้วนะครับนะ โอเคตอนนี้ผมก็จะไป เออทำการทำอะไรดีนะ ผมคิดไม่ออกว่ะ เฮ้ยทำไมหลังมันแข็งแรงจังวะ เฮ้ย ทำไมผมรู้สึกแปลกๆอะ
หลังมันแข็งแรงจังเลย เฮ้ย ดูหลังดิโคตรแข็งอะ โอ้โห เดี๋ยวผมก็จะไป ทำการทำอะไรดีนะไปกินข้าวหรือไงวะไม่อะ คิดไม่ค่อยออกแล้วทุกคน โอเคครับคือตอนนี้ผมก็ขี้ก้าง
เหมือนใครสักคนหนึ่งเลย
โอเคครับเราก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย